นักท่องเที่ยวชาวไทยทั้งจากอำเภอแม่สายและต่างจังหวัดจำนวนมากนะครับ เดินทางข้ามฝั่งไปซื้อเสื้อกันหนาวในตลาดท่าล้อ หรือตลาดท่าขี้เหล็ก จังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า ตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เนื่องจากมีเสื้อกันหนาวรุ่นใหม่เข้ามาจำหน่าย ราคาก็ยังไม่สูงมากนัก พ่อค้าแม่ค้าชาวพม่านะครับบอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย บาท และราคาสูงสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คาดว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ เสื้อกันหนาวรุ่นใหม่ๆ ก็มีจำหน่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนอุณหภูมิในพื้นที่จังหวัดเชียงรายถึงแม้ว่าจะลดต่ำลง แต่ก็ยังไม่หนาวมากนักนะครับ มีเพียงอากาศเย็นในช่วงเช้าเท่านั้น โดยอุณหภูมิต่ำที่สุด วัดนี้วันนี้วัดได้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ องศาเซลเซียส ลดลงจากเมื่อวาน หนึ่ง องศาเซลเซียส สถานีอุตุนิยมวิทยาคาดว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ในช่วงสัปดาห์นี้ อิทธิพลของความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจากประเทศจีน ปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน โดยเฉพาะที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของภาคอีสาน จึงได้รับอิทธิพลของมวลอากาศเย็นก่อนทุกจังหวัด ทำให้ช่วงเช้ามืดนะครับ อากาศบริเวณริมแม่น้ำโขงก็จะมีหมอกลง เห็นได้ในระยะใกล้ๆนะครับ เป็นอุปสรรคในการเดินเรือ โดยเฉพาะเรื่องของการส่งผลกระทบต่อชาวประมงที่ออกเรือหาปลา นอกจากนี้นะครับ เด็กๆนักเรียนที่จังหวัดอำนาจเจริญ ก็ต้องออกกำลังกายกันตอนเช้าก่อนเข้าห้องเรียนเพื่อคลายความหนาว และโดยเฉพาะในระยะนี้นะครับ อยู่ในช่วงสอบปลายภาค พบว่ามีนักเรียนป่วยเป็นจำนวนมากด้วยโรคไข้หวัด จังหวัดอำนาจเจริญอยู่ในพื้นที่ใกล้กับประเทศเวียดนาม ความหนาวเย็นจะพัดลงมาจากประเทศจีน ผ่านลาวมายังทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ด้วยเหตุนี้เองนะครับ อำนาจเจริญจึงเป็นจังหวัดแรกๆที่ได้รับอิทธิพลของลมหนาวนั่นเองครับ